เฮ้ ถ้ามึงหรอยอะนะให้มึงไปหรอยในครัวอย่ามาหรอยกับกูกูไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กค่ะกูไม่ใช่มาสเตอร์เชฟอย่ามาทำหรอยกับกูนะคะเออกูบอกไว้ก่อนกูเตือนเตือนไว้ก่อน แต่อย่าโมทุยย้ายมาบนไหนอ่ะเออกูก็มีมือมีตีนมีเท้าเพราะฉะนั้นกูไม่หรอยกับใครก่อนนะคะอ๋อกูหรอยพอตัวค่ะกูก็หรอยพอตัวเออกูโชกโชนค่ะประวัติกูโชกโชนกูบอกได้เลย เอาไหนจริงมาได้เลยค่ะบอกไงกูพร้อมเสมอค่ะเออแค่นี้แหละเออ
แม่เขาไม่ให้ที่อะ แม่ไม่มาเลยนะ อย่าที่โกที่กากระทุนวัดกูกูชวนเขารบมัด ไม่มีใครช่วยกูได้ นี่เด็ด โอ้ ย เจ็บจังเลยอะ ทุกมันนี่มาทำร้อยกับกูเหรอ โอ้ยนี่เลยนะ ไม่รู้รอยมืออะไรทันที ทุกมันนี่มาทำร้อยนะตอนนี้กูเลยกูไม่พักในร้อยในครัวแล้วกูต้องร้อยในเมนแน่นอน ดับกิเลสไม่ได้แล้วกูว่านี่ต้องดับจิตแน่นอน ไอ้ ก็ยกปวดว่า